สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังคำทำนาย ดวงประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด สี่เรื่องเด่นของคุณในเดือนนี้มีอะไรไปรับฟังกันค่ะ เรื่องที่หนึ่ง เข้าวัดถือศีลเจอเกจิ ในวันที่ สามสิบ เมษายนค่ะ ดาวพฤหัสโคจรย้ายเข้าสู่ภพลาภะอันนี้ได้สิงหเกณฑ์นะคะ ดาวพฤหัสจะมาคุ้มโทษคุ้มภัย คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองคนกรกฎไปตลอดปีเลยค่ะ ประมาณว่าเหมือนมีผู้ใหญ่นะคะ มาคอยระวังหลังให้คุณค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ มาจากภพสุภะแปลว่าศีลธรรมคุณงามความดีทำให้ชีวิตรุ่งเรืองประสบความสำเร็จด้วยค่ะ เมื่อดาวพฤหัสย้ายนะคะ คนกรกฎจึงมีโอกาสเข้าวัดทำบุญถือศีล ไปพบเจอพ่อแม่หรือครูบาอาจารย์ ได้ใกล้ชิดกับผู้ที่มีปัญญาผู้มีความรู้ มีโอกาสได้ศึกษาพระธรรมมากขึ้น ผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูในปีนี้ค่ะ เรื่องที่สอง การงานก้าวหน้าเป็นที่นิยมของผู้คน ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมค่ะ ดาวพุธจะโคจรเดินเร็วเข้าสู่ภพการงานนะคะ ซึ่งดาวพุธนะคะเป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสาร มาโคจรร่วมกันกับดาวศุกร์ดาวคู่ธาตุน้ำนะคะ ทำให้พูดจาอะไรช่วงนี้ค่ะ มันจะเหมือนมีณเมตตา พูดง่ายขายคล่อง ได้รับความร่วมมือดีนะคะ จากคนในองค์กร จากคนในครอบครัว เรียกว่าเป็นช่วงที่คุณชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ได้เลยนะคะ สิ่งใดที่ทำในเวลานี้นะ จะมีคนช่วยเหลือดีค่ะ สินค้าที่ขายก็จะเป็นที่นิยมนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวอังคารเนี่ยนะคะ ก็โคจรได้เกณฑ์นะ ร่วมกันกับดาวคู่ธาตุ ทำให้การทำมาหากินมันคล่องตัวเลยค่ะ มีเกณฑ์การเดินทางไปทำการค้ากับต่างถิ่นต่างประเทศ มีการทำประชาสัมพันธ์มากขึ้น ออกไปพบปะผู้ใหญ่นะคะ ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ มองว่ายิ่งคุณนะทำมากในช่วงนี้นะ ยิ่งได้ผลตอบแทนมาก ทำดีได้ดีเห็นผลทันทีค่ะ เรื่องที่สาม เจ้านายผลักดันให้ประสบความสำเร็จ ในวันที่ สิบสาม พฤษภานะคะ ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ภพลาภะ มาร่วมกันกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่มิตรนะคะ แล้วก็ดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ ยังเป็นเจ้าเรือนการเงินนะคะ โคจรเข้าสู่ภพลาภะ กระดุมพระลาภะ เป็นเกณฑ์ดีค่ะ ตามหลักโหราศาสตร์ ทำให้มีโอกาสได้เงินได้ความสำเร็จนะคะ ซึ่งคนที่จะมาช่วยคุณในครั้งนี้นะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เงินนะคะ มากขึ้นไปอีกนะคะ เป็นเพื่อนเป็นมิตรกับคุณเนี่ยนะคะ ก็คือเจ้านายหรือว่าผู้ใหญ่ของคุณนั่นเองนะคะ เช่น เจ้านายอาจจะเห็นว่าทำงานเก่งนะคะ ปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนให้ หรือคุณพ่อของคุณลงทุนให้กันกับคุณนะคะ หรือคุณนะคะมีโอกาสได้รับสินเชื่อจากธนาคารเพื่อขยายกิจการ ดาวคู่มิตรเลขห้าเลขหนึ่งเนี่ยค่ะ โคจรโยกหลังนะคะ ช่วงนี้จึงเหมือนมีเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะคะ ทุกอย่างที่ตั้งใจอ่ะ ถ้าลงมือทำด้วยความตั้งใจและทำเต็มที่ ทำถูกต้องดีงามนะคะ ตามขนบธรรมเนียมตามแบบแผนนะคะ ผู้ใหญ่จะเอื้อมมือเข้ามาช่วยให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นไปอีกค่ะ เรื่องที่สี่ เงินทองไหลมาเทมาได้เงินจากทรัพย์สิน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ดาวศุกร์จะโคจรย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีในภพลาภะ ทำให้ปลายเดือนนี้นะคะ เหมือนชีวิตจะเร่งรีบมากขึ้นนะคะ มีเรื่องต้องวางแผนปรึกษากันภายในครอบครัวค่ะ อาจจะเคลียร์เรื่องของหนี้บ้านหนี้รถนะคะ เพราะว่าคุณได้เงินมามากค่ะ นำเงินที่ได้มานะคะ มาใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุดนั่นเองนะคะ และในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ดาวพุธจะโคจรเดินเร็วเข้ามาสมทบที่ภพลาภะอีกนะคะ ทำให้ดวงดาวที่ลอยอยู่ในภพลาภะเนี่ยมีถึง ห้า ดวงเลยค่ะ ซึ่งก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนั่นเองนะคะ ที่คุณจะเกิดความสำเร็จอย่างสูงสุดเลยค่ะ การค้าขายการเจรจาสำเร็จสมหวังค่ะ การขายบ้านขายรถได้ยอดตามที่ต้องการนะคะ ครอบครัวก็จะคอยส่งเสริมเกื้อหนุนนะคะ ในสิ่งที่คุณทำ เรียกว่าในช่วงปลายเดือนเนี่ยค่ะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ การเงินมั่นคงร่ำรวย การงานรุ่งเรือง ชีวิตสุขสมหวังค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับคำทำนายในเดือนนี้ สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัว ทัก Line ไอ ดี Cheetah Astrology ได้เลยค่ะ จะมีหลายแพ็กเกจให้เลือกเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ